สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับนายพีชนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา review รองพื้นยี่ห้อหนึ่งให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันมาแล้ว เวลาใช้รองพื้นยี่ห้อนี้นะคะ จะรู้สึกว่าเราได้เผยผิวประดุจดั่งมีออร่าหรือว่าเป็นผิวที่แบบโชว์จากจริงๆของเรานั่นเองนะครับ รองพื้นยี่ห้อนั้นก็คือ lunasol Modeling Liquid Foundation นะครับ เป็นรองพื้นชนิดน้ำจาก lunasol นั่นเองนะครับ ซึ่งรองพื้นชนิดนี้เนี่ยจะให้ความปกปิดในระดับ Medium Coverage หรือการปกปิดระดับปานกลางนะครับ ซึ่งรองพื้นตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถ build ให้ไป Full Coverage ได้เช่นกันนะฮะ นอกจากรองพื้นรุ่นนี้นะครับ จะมีรองพื้นแบบ Gel Foundation หรือว่ารองพื้นชนิดเจลนั่นเองนะครับ จะให้ความปกปิดที่เป็น Sheer Coverage หรือว่าเป็นการปกปิดระดับเบาบางนะครับ นอกจาก Sheer Coverage ที่เป็นแบบเจลนั้น เราก็จะมีรองพื้นที่เป็นแบบ Cream Foundation ที่จะให้ความปกปิดระดับ Full Coverage หรือการปกปิดระดับดีเยี่ยมของ lunasol นั่นเองนะครับ ซึ่งทางแบรนด์นะครับเคลมมาให้เราว่าเป็นรองพื้นที่มีน้ำเป็นส่วนผสมถึง 55% นะครับ แล้วเป็นรองพื้นที่เวลาใช้เนี่ยจะเรียบเนียนไปกับผิวเลย ประดุจดั่งเผยผิวออกมาดั่งมีออร่านั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมา 2 ตัวด้วยกัน จะมีตัวนี้ที่เป็นแพ็กเกจเก่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ lunasol ตัวนี้ที่เป็น packaging ใหม่นะครับ ซึ่ง ตัวเก่าเนี่ยผมซื้อมาเป็นสี YO02 แล้วก็ตัวใหม่เป็นสี YO03 นะฮะ และในวันนี้ผมจะมาพูดถึง packaging ของรองพื้นนะครับ สีของรองพื้นฮะ สภาพผิวแบบไหนที่เหมาะกับรองพื้นชนิดนี้ มาพูดถึงว่า product ชนิดนี้เป็นอย่างไร และสุดท้ายผมก็จะพูดว่าหลังจากที่ผมใช้รองพื้นชนิดนี้แล้วเนี่ย หรือรองพื้นแบรนด์นี้แล้ว รู้สึกอย่างไร ก็ถือว่าเป็น user review ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดู packaging กันนะครับว่าทั้งสองอันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ
นี่นะครับ
เป็น lunasol packaging เก่านะครับ จะมีลักษณะเป็นขวดแก้วครับ แล้วก็จะมีฝาสีออกทองแดงทองแดงนะฮะ อันนี้เป็นแก้วทั้งอันเลย จะมีลักษณะทรงเตี้ยครับ ปริมาณ 25 มิลนะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น lunasol ขวดที่เป็น packaging ใหม่ จะเป็นลักษณะเป็นแก้วผสมพลาสติกเล็กน้อยมั้งคะ เพราะว่าตกแล้วไม่แตก ก็จะถลอกในลักษณะอย่างนี้เพราะว่าเคยตกไปแล้วนะครับ ลักษณะอันนี้เนี่ย เป็นลักษณะยาวๆเป็นแท่งเรียวๆยาวๆนะฮะแล้วก็ เป็นฝาทองแดงตามสไตล์ของ Lunasol นะครับแล้วก็2อันนี้มีปริมาณเท่ากันเลยคือ 25 ml ราคา 1,800 บาทตามช็อป Lunasol นะฮะก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเป็นในช่วงที่แบบว่าโชคดีนิดนึงก็จะได้ลดราคา 10% เหลือ 1,620 บาทจากราคา 1,800 นะและที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนว่าขอบคุณ Lunasol ด้วยที่ทำแป๊บ ฝาจุกมาให้เราไม่ได้ฝาจุกฝาปั๊ม นะฮะซึ่งบางแบรนด์เนี่ยจะไม่มีฝาปั๊มมาให้เราเราต้องซื้อแยกต่างหากไม่มีเลยซึ่งเราจะกะปริมาณในการใช้รองพื้นได้ดีนะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยเลยที่ทาง Lunasol ได้แถมฝาปั๊มมาให้ในรองพื้นนะครับเอาละครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงสีของ Lunasol กันนะครับ ซึ่ง Lunasol นั้นได้ทำผลิตออกมาเป็นทั้ง undertone ชมพูแล้วก็ undertone เหลืองด้วยกัน6สีนะครับสีที่ผมเลือกมาวันนี้ก็จะเป็นสี YO02 กับ YO03 ที่เป็น undertone เหลืองและเหมาะสำหรับคนไทยนะครับ ก็จะมา swatch ให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะเราจะมาดู Lunasol YO02 ก่อนนะครับเราจะกด ปั๊มมาที่ด้านบนข้อมือนะฮะ แล้วก็ จะเอา YO03 มาให้ดูอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเห็นสีหรือเปล่าแต่เราก็ทำออกมาให้ดูนะฮะ สีจะเป็นอย่างนี้ อันบนนะครับเป็น YO02 ครับแล้วก็อันล่างตรงนี้นะครับจะเป็น YO03 นั่นเองนะครับซึ่งเนื้อมันจะเป็นเนื้อ liquid ทำให้มันจะไหลได้นะครับอ่ะ อันนี้ปาดให้ดูละ อันนี้เป็น YO02 ส่วนอันล่างเป็น YO03 นะครับข้อเสียของ Lunasol ที่เห็นนะครับก็คือสีของรองพื้นเนี่ยจะไม่เหมาะกับคนที่เข้มจนเกินไปคือสีผิวที่เข้มนะครับเพราะว่า มันถึงแม้ว่าจะเข้มสุดของอันเนี้ยก็จะประมาณ NC 40ถ้าใครที่ผิวเข้มกว่า NC 40นะครับก็จะไม่แนะนำให้ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ยังไงลองไป test สีกันได้นะครับที่ตามเคาน์เตอร์ Lunasol ทุกสาขานะครับต่อมานะครับเราจะพูดถึงสภาพผิวที่เหมาะกับรองพื้น Lunasol นะครับสำหรับ รุ่น liquid ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำสำหรับคนผิวแห้งนะครับเพราะว่าคนผิวแห้งและ Lunasol ที่จะออกลุคที่ glow glow dewy dewy นิดนึงคือแบบ ฉ่ำกำลังดีนะฮะผิวแห้งจะใช้แล้วไม่เป็นขุยคือเราได้ดูจากเพื่อนที่ลักษณะผิวแห้งนะครับเราใช้คือไม่มีขุยเลยแล้วแบบผิวเรียบเนียนสนิทแล้ว คือมันดูผ่องครับดูมีออร่าจริงๆนะครับก็เลยแนะนำสำหรับผิวแห้งนะครับเป็นรองพื้นที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะส่วนผิวมันนะครับผมก็แนะนำเหมือนกันว่าถ้าใครอยากได้ลุค dewy glow glow นิดนึงฉ่ำกำลังดีก็ Lunasol เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มครับแล้วบางทีหน้าเราแบบชุ่มฉ่ำนิดนึงใช่ไหมรองพื้นตัวนี้เนี่ยยิ่งฉ่ำหน้ายิ่งเนียนไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าเราลองดูแล้วคือมันเนียนจริงๆว่ะแล้วบางทีแบบระหว่างวันใช่ไหมเราก็เอาทิชชู่อะซับๆนิดนึงคือเป็นคนหน้ามันคือพีชเป็นคนหน้ามันนะแล้วก็เอาทิชชู่ซับนิดนึงนะครับแล้วก็ ปัดแป้งฝุ่นอัดแข็งระหว่างวันหน้าก็ผ่องเหมือนเดิมแล้วครับซึ่งเป็นรองพื้นที่กันตายทีเดียวสำหรับหลายๆบ้านนะครับเป็นรองพื้นที่ผมรู้สึกว่า มันใช้ได้ทุกสภาพผิวจริงๆนะฮะสำหรับส่วนตัวที่ใช้ Lunasol นะครับผมถือว่าเป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ดี เกลี่ยง่ายแห้งไวไม่เหนอะหนะ เราให้ความรู้สึกที่ เบากับผิวนะครับคือเบาหยุด เบาดุจใยไหมนั่นเองนะครับเวลาใช้ก็จะไม่หนักหน้าเลย แล้วเรารู้สึกว่ายิ่งหน้ามันหน้ามันก็ยิ่งเนียนหน้ายิ่งผ่องแล้วทัชอัพระหว่างวันก็คือแบบว่าเฮ้ย มันดูดีมากเลยอะก็เลยเป็นรองพื้นที่ชอบแล้วก็คุ้มเกินราคา ถามว่า ใช้มากี่ปีแล้วคืออันเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่หมด แล้วตัวเนี้ยเพิ่งซื้อมากลางปีนี้เพราะว่าอยากได้สีที่เข้มลงมาหน่อย ก็เลย เอาสีเบอร์ 03 ซื้อมาอีกอันนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นานมากเลยทีเดียวคุ้มค่ากับราคาปริมาณ 25 มิลก็ถือว่าเยอะนะเพราะเราไม่ได้ใช้ทุกวันบางวันที่เราต้องการแบบพิเศษจริงๆเราก็จะเอาออกมาใช้นะครับสำหรับถ่ายรูปสวยสำหรับออกงานสวยสำหรับไปเจอคนพิเศษก็จะแนะนำรองพื้น Lunasol ให้กับเพื่อนๆครับถ้าใครมีคำถามว่ารองพื้นแบบไหนดีที่อยากได้ลุค glow นิดๆหรือว่าหน้า dewy หน่อยๆและไม่เยิ้มจนเกินไปนะฮะก็จะแนะนำ Lunasol ให้กับเพื่อนๆเลยครับสรุปแล้วนะครับ Lunasol Modeling Liquid Foundation เป็นรองพื้นที่ให้ความปกปิดในระดับ Medium Coverage นะครับ เป็นรองพื้นที่เหมาะกับทุกสภาพผิวสำหรับคนที่ต้องการดูลุค glow หรือว่า dewy นิดนึงคือฉ่ำกำลังดี มัน ไม่ได้เพิ่มความมัน นะครับแต่มันก็ไม่ทำให้มันเพิ่มเช่นกัน คือให้ลุคที่กำลังดีกับผิวของคุณนะฮะไม่หนักหน้าจนเกินไปและเรียบเนียนเพื่อโชว์ผิวหรือว่าเผยผิวอย่างเป็นธรรมชาติดุจมีออร่านั่นเองนะฮะ ก็จากส่วนตัวใช้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆว่าเอ้ย มันน่าสนใจตัวหนึ่งนะครับเป็นรองพื้นที่คุ้มค่ากับราคา 1,800 บาท แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกสำหรับคนไทยนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมันก็จะดูไม่วอกและโบ๊ะจนเกินไป นะฮะ เป็นรองพื้นที่แนะนำในความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป หรือว่าอยากจะติชม หรือว่าอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้นะครับ ก็สามารถเม้นต์กันมาได้ด้านล่าง YouTube นะฮะ ตรงนี้เลย หรือว่าจะเข้ามาเม้นต์ในแฟนเพจได้นะครับ ที่ www.facebook.com/peachcosmania นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ ก็มาการันตีแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดีจริง เพราะว่าใช้แล้วมันดีเยี่ยม ก็เลยมาแนะนำต่อ เฮ้ย ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะเพื่อนๆ